Man down.
โอ้โห
Man down.
เฉียด ล่างล่างล่าง
หญิงจ๋า
บนซากมาก
โอ้ยสัตว์ยิงกูยกเลย
โอ้ ซากกูนะ ตัวนี้ซากตัวนี้ซากซากมากอะ
รีบกรีบกรีบก
ซากมากซากมาก
นั่งยิงหน้ากูยกเลยครับ
เปิด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
เจ็บหนักตัวหนึ่งในปลายซากมากอะ
ไปกลาง
ในการเจ็บหนัก
ตัวไหม
ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเหลือ10ไอ้สัตว์เอ้ย ซาก2-3ตัว
ดักไปดีท็อป
แสง
กูละงงแบบครับ
ซากตาย
โอ้ย
ไปเบียงเบียง
ไอ้เหี้ยโดนแสง
หายไอ้สัส
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กลางออก
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แม่ความชื่อไว้ซะดีไอ้สัตว์ ที่จะไปเล้าเขา
Enemy down.
ซากมากซากมาก โมซากมาก เวฟซากมากเพื่อน นัดเดียว หัวดิหัวดิไอ้สัตว์ข้างในเหรอ
เออหัว
อยู่สไนเล็งทางล่างอ่ะอยู่ เล็งทางเกิดแล้ว
ยิงแม่งดีร้ายใช่ไหม
ไอ้สัตว์
มันยิงแล้วโดนมึง เออ
ไอ้สัตว์หัวเดิน
เออลีลา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs>
มีคนใส่เหรอ
Man down.
โอ้ไอ้ เหี้ยตาย
Man down.
เราไปหลังตึกเราตัวหนึ่ง
เฮ้ยกระสุนหาย เฮ้ยเนียนวะ ล่าง ท็อปดันโมงเลย อ้าวนี่เหรอ เอาเนิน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  โมง เออ เอาวะ เอาวะ
เอ้ย ซาก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้ยังซากแล้วนี่กูฟันไม่โดน อยากยิงไว้ซากแล้วอ่ะ เต็มสี่ลูกก็ยังไม่หมด
Enemy down.
โอ้ ชอบมากล่างสี่ล่างสี่
ท็อปตามมา
โมมาเลยโมมาเลย รอยาง กล้อง
ก็
ไอ้คน เอาวะ เอาดิเอาดิเออสัตว์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ